สวัสดีครับ อันนี้ไม้เท้ามายากล ตัวนี้เป็นไม้เท้านะ เห็นไหมมีสปริง เวลาเล่นก็ไม่ได้ยาก กดจึ๊กแล้วปล่อยแป๊บขึ้นมาแล้วครับ <laughs> อ่ะดูอีกที เราม้วนก็ต้องหมุนๆหน่อย นะ20 บาทครับผม ใส่ถุงเองเลยนะครับ
มีปากกาขายไหมครับ
ไม่มีนะฮะบิ๊กซีดิปากกา ดูดีครับ ตัวนี้มันจะมีสปริงเห็นไหมครับ
ในบิ๊กซี
เซเว่นก็มีบิ๊กซีก็มี
เซเว่นก็มี
อันนี้ครับดูดีปั๊บปรากฏปึ๊บแล้วก็หมุนปั๊บอ่ะ สุดยอดแต่เด็กๆห้ามเล่นนะครับ ตัวนี้ต้องเก่งก่อนต้องเป็นก่อน เอาใหม่จะเล่นดูอีกทีใจเย็นเดี๋ยวมาเร็วไปเร็ว เดี๋ยวพอละไม่ได้โพสเยอะอ่ะเอาอีกที หนึ่งสอง ครับ โอเคครับสวัสดีครับ10 บาทจ้ะเธอ